สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันนะครับ เพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้านะฮะ คลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องของบทสัมภาษณ์หลังเกมล้วนๆนะครับ ที่เอามาพูดคุยกัน เอามาสรุปให้รับฟังกันนะครับ มากันที่เรื่องแรกกันก่อนนะฮะ ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากครับ ที่เทนฮากเนี่ยได้ออกมายอมรับว่ายังไม่ค่อยประทับใจเกี่ยวกับเรื่องของผลงานภาพรวมของแมนยูสักเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าจะเอาชนะชาลตันไปได้ สาม ประตูต่อศูนย์ก็ตามนะครับเทนฮากบอกว่าผมเนี่ยมีเรื่องที่แฮปปี้เกี่ยวกับฟอร์มการเล่นนะ ซึ่งคุณเนี่ยก็คงได้เห็นไปแล้วนะครับ โดยเฉพาะพวกแบบบรรดาดาวรุ่ง อย่างเช่นกานาโชอย่างเงี้ยโดดเด่นมากนะครับ แล้วก็เราได้เห็นเขามากขึ้นในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา และก็มันเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เขาเนี่ยทำผลงานได้ดีนะในเกมนัดนี้นะครับ เขาสร้างความอันตรายได้หลายครั้ง เลี้ยงกินตัวคู่แข่งในสถานการณ์แบบหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะได้ดียอดเยี่ยมมากนะครับ คุณชอบผู้เล่นแบบนี้อยู่แล้ว รวมไปถึงดาวรุ่งอย่างคอบบี้ไมนูก็ได้รับโอกาสเดบิวต์ด้วยนะฮะทำได้ดีรวมไปถึงในรายของฟอร์กุนโดที่ลงเล่นเป็นตัวสำรองครั้งแรก แล้วก็ทำได้ดีมากๆ แอสซิสต์ได้ดีนะครับที่แอสซิสต์ให้แรดฟอร์ดยิงเข้าไปนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมเนี่ยผมแฮปปี้เป็นพิเศษในช่วงครึ่งชั่วโมงแรก แต่มันก็มีบางจุดที่เราต้องปรับปรุงแก้ไขครับ อย่างเช่นความเฉียบคมในการทำประตู เราเนี่ยมีโอกาสมีประสิทธิภาพมากกว่านี้ ถ้าเกิดเรามีการเน้นหรือว่ามีเรื่องของจังหวะที่มันเด็ดขาดแล้วกันนะครับ เราเนี่ยสร้างโอกาสมากมายในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกจากดาโลเฟสแล้วก็ฟรีคิก รวมไปถึงในจังหวะของอเลฮโดกานาโชด้วยนะครับที่มีโอกาสนะฮะ รวมไปถึงประตูแรกของทีมด้วยนะครับที่เกิดขึ้นจากแอนโทนีก็เป็นการยิงที่สวยสดงดงามนะ แล้วก็เป็นการเข้าทำที่ดีจากทั้งทีม และมีการจบสกอร์ได้แบบเฉียบคมโดยแอนโทนีแต่ผมคิดว่าเราควรทำประตูได้มากกว่านี้นะครับ นี่คือสิ่งที่เทนฮากเนี่ยก็มีการกล่าวถึงภาพรวมการเล่นในเกมนัดดังกล่าวนะครับว่ามันก็มีเรื่องดีแล้วก็เรื่องที่ยังต้องปรับปรุงแก้ไขกันเหมือนเดิมครับก็คือความเฉียบคมไอ้เรื่องความเฉียบคมเนี่ยเทนฮากเนี่ยคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้หลังเกมบ่อยมาก ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นชุดไหนก็ตาม ชุดผู้เล่นตัวจริงตัวหลักหรือว่าชุดผู้เล่นอย่างเช่น ชุดตัวสำรองหรือว่าดาวรุ่งเนี่ยก็คอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเรามีโอกาสเยอะเราสร้างโอกาสได้เยอะแต่ว่าจบได้น้อย จริงๆมันควรที่จะจบได้เยอะกว่านี้นะครับก็ยังไม่เฉียบคมมากพอนะฮะส่วนประเด็นของวาเวคคอร์สเนี่ยนะครับทางเทนฮากก็ยังไม่สามารถตอบอะไรมากไปกว่านี้ได้นะครับเจ้าตัวบอกว่าไม่นะฮะโชคร้ายที่ผมเนี่ยไม่สามารถอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของนักเตะรายใหม่ได้ หรือว่าในรายของบอลเวคคอร์สนั่นเองนะครับก็ยังนิ่งกันอยู่เกี่ยวกับดีลนี้ แต่ว่ากระแสเนี่ยก็รันไปแบบเรื่อยๆแล้วนะครับในตอนนี้นะสถานการณ์ของเดียโกดาโลครับเทนฮากยอมรับครับว่า อาการบาดเจ็บของเดียโกดาโลเนี่ยยังไม่ชัดเจนนะก็ต้องมาเช็คกันดูอีกรอบหนึ่งนั่นแหละว่าเจ้าตัวเนี่ยจะพร้อมลงเล่นในเกมนัดหน้าหรือเปล่านะครับซึ่งเป็นเกมสำคัญด้วยนะในเกมที่เราพบกับซิตี้นะครับก็มารอติดตามกันแล้วก็การเปลี่ยนตัวเนี่ยก็เป็นการลดความเสี่ยงนั่นแหละนะฮะจริงๆดาโลอาจจะแบบพร้อมใช้งานต่อไปในระหว่างเกมแต่ว่าก็ไม่เสี่ยงดีกว่าก็เลยมีการถอดออกนะฮะแล้วก็ส่งมันบิซาก้าลงไปแทนนะครับสถานการณ์ของดอนนี่ฟาเดเบกเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะครับเราก็ต้องติดตามถึงขั้นตอนสุดท้ายว่าจะมีความคืบหน้าอย่างไรนะครับอ่ะก็หวังว่าจะไม่ได้รับบาดเจ็บหนักหนาอะไรกับทางดาโร่นะส่วนดอนนี่เนี่ยเจ็บหนักแน่นอนนะครับส่วนเรื่องของเกี่ยวกับฟากุนโดครับเอริกเทนฮากก็ประทับใจฟอร์มการเล่นของฟากุนโดนะที่ได้รับโอกาสในเกมนัดนี้แล้วก็ลงมาได้เพียงประมาณสิบกว่านาทีแต่ว่าสร้างผลกระทบด้านบวกให้กับทีมค่อนข้างเยอะแถมทั้งแอสซิสต์ได้ด้วยนะครับเทนฮากบอกว่าผมเนี่ยเห็นอนาคตในตัวของเด็กคนนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ฟากุนโดทำได้ดีมากๆก็ไว้รอดูนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยจะมีดีในทิศทางแบบไหนหรือว่าจะมีการปรับใช้ในรูปแบบแบบไหนนะครับฟากุนโดกำลังอยู่ในระหว่างกระบวนการการพัฒนาตัวเองพัฒนาฝีเท้าตัวเองนะครับก็มีการอ้างอิงไปถึงในเกมกระชับมิตรแบบปิดที่พบกับเอเวอร์ตันเจ้าตัวก็ทำผลงานได้ดีมากๆแล้วก็ภาพรวมก็พอใจนะเกี่ยวกับผลงานในศึกฟุตบอลโลกซึ่งดังนั้นเนี่ยนับว่าเป็นการเติบโตไปทีละขั้นของทางฟากุนโดด้วยนะครับแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยได้มีการถูกแจ้งก่อนหน้านั้นแล้วนะว่าจะได้รับโอกาสในเกมชุดใหญ่นะครับถึงแม้ว่าช่วงเวลาบนสนามเนี่ยจะไม่มากสักเท่าไหร่แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยก็มีภาษากายที่ดีมากๆซึ่งรวมไปถึงภาพรวมก็ทำได้ดีจริงๆนะครับผมก็ยังกล่าวชมเลยนะหลังเกมนะฮะที่มีการเคาะประเด็นหลังเกมกันไปนะครับส่วนเรื่องราวของคอบบี้ไมนูครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งของทีมนะครับล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็ได้ออกมายอมรับหลังเกมนะว่าทั้งรู้สึกประหม่าแล้วก็ทั้งตื่นเต้นที่ได้ประเดิมลงสนามกับทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรกในศึกเกมคาราบาวคัพนะฮะที่เราเอาชนะชาลตันได้นะครับเจ้าตัวเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่ามันเป็นความรู้สึกที่เหลือเชื่อมากๆผมอยู่กับทางสโมสรเนี่ยมาทั้งชีวิตทุกอย่างเนี่ยปูมาเพื่อค่ำคืนที่เราเนี่ยพบกับชาลตันนั่นเองนะครับซึ่งภาพรวมเนี่ยมันก็น่าทึ่งมากๆนะครอบครัวของเขาเนี่ยก็อยู่ในสนามให้กำลังใจนั่งชมฟอร์มเกมการเล่นอีกด้วยนะครับแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยก็ออกมายอมรับอีกนะฮะว่าก็เพิ่งทราบนะที่ได้รับโอกาสเป็นตัวจริงในวันการแข่งขันนะครับคืออาจจะแบบข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยก็คือเขาเนี่ยจะมีส่วนร่วมแต่ว่าไม่คิดว่าจะได้รับโอกาสเป็นตัวจริงเลยแล้วก็ทำให้เจ้าตัวเนี่ยรู้สึกช็อกไปเหมือนกันนะครับจากนั้นเนี่ยก็คิดว่าแค่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็อาจจะมีอาการประหม่าหรือว่าตื่นเต้นนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ถือว่าเป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมากนะครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยเคยลงเล่นใน เอฟ เอ Youth Cup ศึก เอฟ เอ Youth Cup นะกับทางคู่แข่งมาแล้วในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนะครับแล้วก็ยังจำความรู้สึกนั้นได้ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่น่าอัศจรรย์เป็นอย่างมากนะครับซึ่งพอได้มาลงสนามกันอีกครั้งเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่แฮปปี้แบบสุดๆนะครับนี่คือสิ่งที่เจ้าตัวให้สัมภาษณ์นะฮะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีของโคบี้ไมนูนะครับแล้วก็ดูดีมีอนาคตนั่นแหละนะครับขณะเดียวกันครับทอมฮีตันเนี่ยก็ได้มีการให้สัมภาษณ์เหมือนกันครับสำหรับผู้รักษาประตูตัวเก่าของทีมเรานะฮะซึ่งทอมฮีตันเนี่ยก็ได้ออกมาอ้อนทางเอริกเทนฮากนะครับว่าอยากแบบได้รับโอกาสมากกว่านี้หน่อยนะครับหลังจากที่ได้รับโอกาสเป็นตัวจริงในศึกคาราบาวคัพเกมล่าสุดมาแล้วนะครับเจ้าตัวเนี่ยบอกว่าผมเนี่ยหวนกลับมาร่วมงานกับทางสโมสรก็ปาเข้าไปสิบแปดเดือนไปแล้วนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาก็พยายามแบบหาโอกาสสอดแทรกเรื่องของการลงสนามแบบต่อเนื่องนะครับแต่ก็บอกตรงๆแหละว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะอย่างเช่นในเกมพบกับเบอร์ลี่อดีตต้นสังกัดเนี่ยมันมีเรื่องที่น่าผิดหวังเล็กน้อยนะเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยมีอาการบาดเจ็บก็เลยทำให้ทางมาร์ตินดูบัฟสกาเนี่ยได้รับโอกาสลงเฝ้าเสากันไปแต่ว่าตอนเนี้ยโอเคก็อยากขอบคุณตัวเองนะครับที่กลับมาลงสนามกันอีกครั้งแล้วก็เป็นตัวจริงในค่ำคืนที่ผ่านมาแน่นอนครับว่าคุณเนี่ยต้องพยายามแล้วก็คว้าโอกาสให้ดีที่สุดอย่างที่เรียนไปครับว่าผมเนี่ยสนุกกับเกมแล้วก็หวังว่าจะมีนัดต่อๆไปอีกด้วยนะครับเจ้าตัวก็มีการกล่าวชมพวกแบบขุมกำลังแนวรับนะที่ทำได้ดีนะครับอย่างเช่นในเกมล่าสุดก็มีทั้งแม็กวาแล้วก็มาร์ติเนสก็ทางทอมมิตันบอกว่าเป็นการประสานงานได้แบบลงตัวนะครับแล้วก็ขุมกำลังภาพรวมของแมนยูเนี่ยกำลังอยู่ในทิศทางที่ดีอีกด้วยเกี่ยวกับแนวรับนะก็รวมไปถึงคนนี้เลยครับแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับที่ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงเหมือนกันนะฮะแม็กไกวร์เนี่ยก็ยืนยันครับว่าจะขอสู้ตำแหน่งเรื่องของโอกาสการลงสนามต่อไปกับทาง Manchester United นะฮะถึงแม้ว่าจะมีด่านสำคัญอย่างราฟาเอล วารานมาร์ติเนสนะฮะหรือแม้กระทั่งลุคชอที่ขยับเข้ามาเป็นเซนเตอร์ฝั่งซ้ายเนี่ยทำได้ดีกว่าเขาก็ตามนะครับซึ่งเจ้าตัวบอกว่าผมเนี่ยยังรู้สึกดีนะอย่างสัปดาห์ก่อนเนี่ยผมก็เพิ่งลงครบไปเก้าสิบนาทีนะครับในเกมที่ดวลกับบอร์นมัธนะแล้วก็มันน่าเจ็บใจมากๆนะครับหลังจากที่ไปรับใช้ทีมชาติกลับมาเนี่ยก็มีการเอาเรื่องของอาการบาดเจ็บกลับมาด้วยทำให้ก็เป็นเรื่องที่เหงากันไปนะครับราวๆสักสัปดาห์ถึงสองสัปดาห์นะฮะเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บแต่ว่าตอนนี้รู้สึกดีขึ้นมากแล้วนะครับแล้วก็ทีมเนี่ยก็เต็มไปด้วยเซนเตอร์ฮาล์ฟชั้นดีมันก็จะมีการแข่งขันเพื่อแย่งชิงตำแหน่งซึ่งผมเองเนี่ยก็จะสู้แบบสุดตัวเช่นเดียวกันถือว่าเจ้าตัวเนี่ยกลับมาได้มันก็เป็นเรื่องที่ดีแหละแล้วก็ดูตอนเนี้ยยังแบบไม่มีข้อผิดพลาดนะสำหรับแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับดูที่จะมีความมั่นใจมากขึ้นแหละหลังจากที่ได้รับโอกาสในทีมชาติแล้วก็เจ้าตัวเล่นได้ดีด้วยต่างจากผลงานก่อนฟุตบอลโลกนะครับที่เราได้เห็นกันว่าโอ้โหแบบขาดความมั่นใจอย่างชัดเจนนะแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มที่จะกลับมาเข้าที่เข้าทางกันอีกครั้งหนึ่งนะครับมันก็เลยส่งผลดีกับภาพรวมของทีมด้วยนะฮะที่ เราจะมีแนวรับที่ไว้ใจได้หลายคนพร้อมๆกันนะครับปิดท้ายกันครับเป็นเรื่องของมาคาร์แรชฟอร์ดนะครับเทนฮากเนี่ยก็มีการคาดหวังว่ามาคาร์แรชฟอร์ดเนี่ยจะยิงประตูให้ทีมได้อย่างต่อเนื่องนะครับหลังจากที่ลงมาเป็นตัวสำรองแล้วก็เหมาไปถึงสองประตูในเกมพบกับชาลตันอีกด้วยนะฮะยิงแบบระเบิดเถิดเทิงจริงๆนะครับในช่วงนี้ยิงได้หกเกมติดต่อกันแล้วนะครับเทนฮากเนี่ยก็กล่าวนะครับว่าผมบอกคุณไปแล้วนะฮะหลายครั้งแล้วนะครับเมื่อเขาเนี่ยพาตัวเองอยู่ในตำแหน่งลุ้นประตูเขาจะยิงประตูได้และนั่นคือสิ่งที่เขาเนี่ยกำลังทำอยู่ในเวลานี้นะครับเพราะงั้นเนี่ยหากเขายังโฟกัสแล้วก็พยายามต่อไปเขาก็จะทำประตูได้แบบเรื่อยๆเช่นเดียวกันสิ่งที่คุณเห็นในตอนนี้กับทางแรชฟอร์ดเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนครับนี่ไม่ใช่ช่วงต้นฤดูกาลแต่ว่าตอนนี้เขาเนี่ยอยู่ในช่วงเวลาที่เหมาะสมจริงๆนะครับนะหรือว่าอยู่ในช่วงที่ร่างทองนะครับกำลังยิงแบบต่อเนื่องกำลังแบบเรียกความมั่นใจได้คือดูจากรูปแบบการยิงเนี่ยมันชัดเจนเลยครับมันแตกต่างจากซีซั่นก่อนหรือว่าก่อนหน้านั้นนะที่แรชฟอร์ดยิงยังไงก็ติดยิงยังไงก็ตรงกับผู้รักษาประตูนะครับยิงก็ออกไปบ้างออกข้างข้ามคานไปบ้างแต่ว่าคือหลังๆเนี่ยยิงแรงยิงหนักแล้วก็ยิงตรงกรอบแล้วก็มันเน้นผลสกอร์มีเปอร์เซ็นต์เป็นประตูเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะครับมันก็มาจากความมั่นใจภาพรวมของเจ้าตัวด้วยแหละนะฮะแล้วก็ตอนเนี้ยเจ้าตัวเนี่ยดูที่จะอันตรายเพิ่มขึ้นจริงๆนะครับในบรรดาแนวรุกของทีมนะฮะอ่ะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ